อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ เตรียมจัดงานรำลึก50ปีแห่งการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม เมื่อเวลา 14 นาฬิกา นายจารุวัฒน์ ภูแก้ว นายอำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยนายสัญญพงศ์ ศิริเรืองวัฒนา ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริการงานปกครอง รองศาสตราจารย์ดร.สังคม ศรีโคตร ปลัดเทศบาลตำบลหนองบัว นางอารีปังศรี ท้องถิ่นอำเภอ นายสมบูรณ์นาสาธร ประธานวัฒนธรรมอำเภอ พร้อมกรรมการฝ่ายต่างๆได้ร่วมประชุมปรึกษาหารือการกำหนดแนวทางจัดงานเฉลิมฉลองครบ50ปีของอำเภอหนองกุงศรีเพื่อให้กิจกรรมต่างๆสอดคล้องกับประเพณีวัฒนธรรม สังคม และเศรษฐกิจในพื้นที่ เพื่อจะได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายต่างๆและรวบรวมประวัติเอกสารหลักฐานรูปภาพรวมถึงหลักฐานจากการบอกเล่าของคนแก่คนเฒ่าที่ยังมีชีวิตอยู่ตลอดจนสืบค้นหาวิถีชีวิตการทำมาหากินเพื่อทำเป็นประวัติและหลักฐานที่ชัดเจน โดยนายจารุวัฒน์ ภูแก้ว นายอำเภอหนองกุงศรีได้กล่าวว่าเบื้องต้นได้แต่งตั้งคณะกรรมการยกร่างเตรียมการจัดงานครบรอบ50ปี ในวันที่14กันยายน2565นี้เบื้องต้นจากการที่ได้พาทีมลงพื้นที่ตามตำบลและหมู่บ้านต่างๆรวมถึงวัดวาอารามสอบถามคนแก่คนเฒ่าและสืบค้นจึงได้พบหลักฐานต่างๆเช่นใบเสมาเครื่องบดยาเนินดินและคูเมืองจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสืบเสาะค้นหาหลักฐานต่างๆเพื่อนำมาประกอบและรวบรวมเป็นประวัติของอำเภอเพื่อประโยชน์แก่ชนรุ่นหลังจะได้ทราบประวัติของอำเภออย่างแท้จริงหลังจากนั้นจะได้ประชุมปรึกษาหารือในพิธีการและกิจกรรมต่างๆที่จะมีขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับประเพณีวัฒนธรรมของอำเภอหนองกุงศรีต่อไป News24 สมบูรณ์นาสาธรภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน